สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ธนกฤต ศิริวงศ์ครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องที่หลายคนอาจจะอึดอัดใจที่จะถาม แต่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบแปด ปีมาตรวจที่คลินิกผม ท่านบอกว่าหลังเกษียณอายุแล้วท่านยังคงมีกิจกรรมส่วนตัวอยู่เป็นประจำเกือบทุกวันเลยทีเดียว แล้วรู้ไหมครับว่าพอผลเลือด พี เอส เอ ออกมาเป็นยังไง ผมต้องบอกตามตรงเลยว่าผลมันดีกว่าผู้ชายอายุ ห้าสิบ กว่าอีก ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่อายุเข้าไปแล้ว ห้าศูนย์หกศูนย์ หรือมากกว่านั้น แล้วคุณเคยสงสัยว่าการช่วยตัวเองมันดีหรือไม่ดีมันปลอดภัยไหม หรือว่ามันจะทำร้ายสุขภาพเราโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาตอบให้ชัดเจนเลยครับ ผมทำงานด้านนี้มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เจอผู้ป่วยมาเยอะแยะมากมาย และผมต้องบอกตามตรงเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในคำถามที่ผู้ชายสูงอายุถามผมบ่อยที่สุด แต่ส่วนใหญ่เขาจะถามแบบกระซิบซิบอึดอัดใจมาก ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับ วันนี้ผมจะแบ่งปันให้ฟังถึง สิบ ประโยชน์ที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจน และที่สำคัญคือผมจะบอกด้วยว่าทำไงถึงจะดีที่สุดสำหรับสุขภาพ รวมถึงอันตรายที่ต้องระวังด้วยนะครับ เชื่อผมเถอะว่าดูจนจบแล้ว คุณจะได้ความรู้ที่จะช่วยดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นแน่นอน เริ่มกันเลยนะครับ ด้วยข่าวดีก่อนเลย ประโยชน์ข้อแรก การช่วยตัวเอง ช่วยให้อวัยวะเพศแข็งแรงอยู่เสมอ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตอนที่คุณแข็งตัวนี่มันก็เหมือนกับการออกกำลังกายให้กับอวัยวะเพศของคุณเลยเนี่ย เลือดจะไหลเวียนเข้าไปในเนื้อเยื่อที่เรียกว่า corpus cavernosum ถ้าออกกำลังกายบ่อยๆ เนื้อเยื่อก็จะยืดหยุ่นและแข็งแรงอยู่เสมอ นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ยังมีสมรรถภาพที่ดี แม้อายุมากขึ้น มันเป็นเรื่องของการรักษาสภาพไม่ให้มันถอยหรือเสื่อมลงเร็วเกินไปนั่นเองครับ ประโยชน์ข้อสอง นี่สำคัญมากเลยนะครับ มันช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมากได้จริง การศึกษาวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามผู้ชายหลายหมื่นคนนานกว่า ยี่สิบ ปี ค้นพบว่าการหลั่งบ่อยขึ้นเกี่ยวข้องกับโอกาสที่ลดลงของมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างชัดเจน หลักการก็คือการหลั่งอย่างสม่ำเสมอ ช่วยทำความสะอาดสารและของเหลวที่สะสมอยู่ในท่อของต่อมลูกหมาก มันก็เหมือนการล้างท่อน้ำให้สะอาดไม่ให้อุดตันนั่นแหละครับ นี่เป็นวิธีการปกป้องตัวเองที่ง่ายและเป็นธรรมชาติมากเลยทีเดียว ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งอายุ หกสิบแปด ปี ท่านบอกว่ากลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมาก เพราะพ่อของท่านเป็น ผมก็แนะนำให้ท่านมีกิจกรรมนี้สม่ำเสมอ ประมาณอาทิตย์ละ สี่ถึงห้า ครั้ง ตอนนี้ตรวจไปได้ ห้า ปีแล้ว ค่า PSA ยังอยู่ในเกณฑ์ดีเสมอครับ ประโยชน์ข้อ สาม มันเสริมสร้างกล้ามเนื้อพื้นเชิงกราน คุณอาจจะไม่เคยคิดถึงเลยนะครับ แต่การหดตัวของกล้ามเนื้อตอนถึงจุดสุดยอดนั้น มันคือการฝึกกล้ามเนื้อพื้นเชิงกรานที่สำคัญมาก กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรง ดีจะช่วยในเรื่องการแข็งตัว การควบคุมการหลั่ง และที่สำคัญมาก คือช่วยป้องกันปัญหาปัสสาวะกลั้นไม่อยู่ หรือหยดรั่วตอนกลางคืน ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุมากเลย ผมมีคนไข้หลายท่านที่บอกว่า ตอนกลางคืนต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำถึง สามถึงสี่ ครั้ง นอนไม่ค่อยได้หลับเลย ประโยชน์ข้อ สี่ มันช่วยลดความเครียดได้ดีมาก การศึกษาวิจัยแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการถึงจุดสุดยอดทำให้ระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดหลักของเราลดลงอย่างมาก คอร์ติซอลที่น้อยลงช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดความวิตกกังวล ทำให้นอนหลับดีขึ้น มันเป็นตัวคลายเครียดตามธรรมชาติที่ไม่ต้องกินยานะครับ โดยเฉพาะคนที่เกษียณแล้วบางทีก็เครียดกับเรื่องในบ้าน เรื่องลูกหลาน นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้จริงๆครับ ประโยชน์ข้อ ห้า มันปล่อยสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดี คุณเคยรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากๆ หลังจากถึงจุดสุดยอดไหมครับ นั่นเพราะสมองกำลังได้รับโดพามีนที่เพิ่มแรงจูงใจ และความพึงพอใจ และออกซิโทซินที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความสุข สารเคมีเหล่านี้ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม มันมีคุณค่ามากสำหรับสุขภาพจิต โดยเฉพาะในช่วงวัยที่เปลี่ยนแปลงต่างๆเยอะนะครับ ขอแทรกสักนิดนะครับ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ว่าได้ประโยชน์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อให้ผมรู้ว่าควรทำวิดีโอในแนวนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า ขอบคุณมากครับ กลับมาต่อกันนะครับ ประโยชน์ข้อ หก มันช่วยให้ค้นพบปัญหาสุขภาพได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ประเด็นนี้หลายคนมองข้าม แต่มันสำคัญมากจริงๆ ถ้าคุณช่วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ คุณจะได้รู้จักร่างกายตัวเองดีมาก การตรวจสอบส่วนตัวแบบนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการค้นพบสัญญาณเริ่มแรกของปัญหาต่างๆ เช่น ก้อนผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงของผิวหนัง หรืออาการผิดปกติอื่นๆ ก่อนที่มันจะร้ายแรงขึ้น ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งมาบอกว่า สังเกตเห็นก้อนเล็กๆผิดปกติตอนอาบน้ำ พอมาตรวจพบว่าเป็นระยะแรกมาก รักษาได้หมดเลยครับ ประโยชน์ข้อ เจ็ด มันช่วยให้นอนหลับดีขึ้น ถ้าคุณนอนไม่ค่อยหลับ นี่คือข่าวดีเลยนะครับ หลังจากถึงจุดสุดยอดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอย่างออกซิโทซินและโปรแลคติน ทำให้เกิดความรู้สึกง่วงนอนที่แข็งแกร่งและเป็นธรรมชาติ ร่างกายผ่อนคลายอย่างแท้จริง ง่ายต่อการเข้าสู่การนอนหลับที่ลึกและมีคุณภาพ ผมมีคนไข้หลายท่านบอกว่า หลังจากลองทำตามคำแนะนำนี้ตอนกลางคืนนอนหลับสนิทขึ้นเยอะเลยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับอีกต่อไป ประโยชน์ข้อ แปด มันช่วยฝึกการควบคุมตัวเองสำหรับผู้ชายที่มีปัญหาเรื่องการหลั่งเร็ว การช่วยตัวเองให้โอกาสที่จะฝึกเทคนิค stop and start ในพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัย คุณจะได้เรียนรู้สัญญาณของร่างกายตัวเองมากขึ้น ได้รับการควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองดีขึ้น และความเข้าใจที่ดีขึ้นนี้จะช่วยให้มีประสบการณ์ที่ดีกับคู่ครองมากขึ้นด้วยครับ ประโยชน์ข้อ เก้า มันรักษาความต้องการทางเพศให้ยังคงอยู่ จำไว้นะครับว่าสมองคืออวัยวะเพศที่ใหญ่ที่สุดของเรา เมื่อคุณใช้จินตนาการและการสัมผัสร่างกายบ่อยๆ คุณกำลังรักษาวงจรสมองสำหรับความปรารถนาและความตื่นเต้นให้ทำงานอยู่ การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนี้ช่วยรักษาความใคร่และการตอบสนองของร่างกายให้มีชีวิตชีวา แม้ว่าคุณจะไม่มีคู่ครองก็ตาม มันเหมือนการออกกำลังกายสมองให้กระตือรือร้นและพร้อมอยู่เสมอครับ และประโยชน์ข้อสุดท้าย ข้อที่ สิบ มันช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน เมื่ออายุมากขึ้น ระดับเทสโทสเตอโรนมันมีแนวโน้มลดลงตามธรรมชาติ แต่การมีกิจกรรมทางเพศอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการช่วยตัวเอง มันช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตและรักษาระดับเทสโทสเตอโรนได้ดีขึ้น ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ได้สำคัญแค่เรื่องเพศอย่างเดียวนะครับ มันยังส่งผลต่อมวลกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงของกระดูก อารมณ์ และพลังงานโดยรวมของคุณด้วย การรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ช่วยให้รู้สึกแข็งแรง และมีชีวิตชีวาในทุกๆด้านของชีวิตครับ ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำบ่อยแค่ไหนถึงจะดีล่ะครับ ผมจะบอกตามตรงเลยนะครับ ตามการศึกษาวิจัยแล้ว ถ้าหลังได้ประมาณอาทิตย์ละ สามถึงห้า ครั้ง มันจะให้ประโยชน์ที่ดีที่สุด แต่นี่ไม่ใช่กฎตายตัวนะครับ บางคนอาจจะสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง บางคนอาจจะมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับร่างกายและอายุของแต่ละคน สิ่งสำคัญคือต้องฟังร่างกายตัวเองนะครับ สำหรับผู้ชายที่อายุ ห้าสิบ ถึง หกสิบ ปี ผมแนะนำประมาณอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ส่วนผู้ชายที่อายุ หกสิบ ขึ้นไป อาทิตย์ละ สองถึงสี่ ครั้ง ก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายไหวทำได้บ่อยกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่มันไม่รบกวนชีวิตประจำวันหรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างครับ แต่ตอนนี้ผมต้องพูดเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะคิดว่ามันไม่มีอะไรต้องกังวล ผมต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงบางอย่างที่คุณควรจะรู้ด้วย ความเสี่ยงข้อแรก การทำบ่อยจนเกินไปจนกลายเป็นนิสัยเสพติด ถ้าคุณพบว่าต้องทำทุกวันหลายครั้ง จนมันเริ่มรบกวนชีวิตประจำวัน การทำงาน หรือความสัมพันธ์กับคนอื่น มันอาจเป็นสัญญาณว่ามันกลายเป็นปัญหาแล้ว ผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งบอกว่าท่านทำวันละ สี่ถึงห้า ครั้ง จนไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย ไม่ไปพบปะเพื่อนฝูง นี่มันมากเกินไปแล้วครับ ทุกอย่างต้องพอประมาณนะครับ ความเสี่ยงข้อสอง การทำในลักษณะที่รุนแรงหรือจับแรงเกินไป อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บที่เนื้อเยื่อได้ ถ้าใช้แรงมากเกินไปหรือทำในท่าที่ผิดๆ อาจทำให้เกิดรอยช้ำ การอักเสบ หรือแม้กระทั่งการบาดเจ็บที่ร้ายแรงขึ้น ต้องทำอย่างนุ่มนวลและระมัดระวังร่างกายตัวเอง นะครับ อย่าใช้แรงมากเกินไป อย่าเร่งรีบ และนี่คือสัญญาณเตือนที่คุณต้องรู้ว่า คุณอาจจะทำมากเกินไป หนึ่ง ถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่สบายตัวหลังทำ สอง ถ้าเริ่มหลีกเลี่ยงกิจกรรมอื่นๆ เพื่อทำแต่เรื่องนี้ สาม ถ้าเริ่มมีปัญหากับความสัมพันธ์คู่ครอง สี่ ถ้ารู้สึกผิดหรือละอายใจมากเกินไป นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณควรจะปรับลดลงหรือปรึกษาหมอครับ ผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า แม้จะมีประโยชน์มากมายอย่างที่พูดมา แต่ทุกอย่างต้องมีสมดุล ไม่ใช่ว่าทำมากเท่าไหร่ก็จะดีเท่านั้น การฟังร่างกายตัวเอง รู้จักเมื่อไหร่ควรหยุดพัก มันสำคัญมากๆเลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีอะไรมาแทนที่ ความจำเป็นในการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอได้หรอกครับ โดยเฉพาะถ้าคุณอายุเกิน สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปี หรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ควรไปคุยกับหมอเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองอย่างการตรวจเลือด PSA ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการตรวจพบปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ ผมมีคนไข้หลายท่าน ที่มาปรึกษาเรื่องนี้ แล้วรู้สึกโล่งใจมากเลยครับ เพราะได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ผิด ไม่ได้ทำร้ายสุขภาพ แถมยังมีประโยชน์อีกด้วย หลายท่านบอกว่าเคยกังวลมานาน กลัวว่ามันจะผิดศีลธรรม กลัวว่ามันจะทำให้ป่วย แต่พอรู้ความจริงแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านว่า การดูแลสุขภาพทางเพศ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพโดยรวมครับ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรือต้องซ่อนเร้น มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ และถ้าทำอย่างถูกวิธีมันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงๆ สิ่งสำคัญคือต้องทำด้วยความรู้ความเข้าใจ และความพอประมาณ อย่าทำจนมากเกินไป อย่าทำจนกลายเป็นปัญหา แต่ก็อย่ากลัวหรือหลีกเลี่ยงมัน โดยไม่มีเหตุผลเช่นกัน ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น และสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะไปปรึกษาแพทย์ของคุณ เพราะทุกคนมันไม่เหมือนกัน สิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกคนก็ได้ และอย่าลืมนะครับว่าการตรวจสุขภาพประจำปีมันสำคัญมากๆ ตรวจเลือด ตรวจ PSA ตรวจความดัน ตรวจน้ำตาล สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราตรวจพบปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่มันจะลุกลามจนรักษายาก ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามฟังจนจบ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะได้ประโยชน์จากข้อมูลนี้ด้วย และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆในอนาคต ในวิดีโอหน้าผมจะมาพูดเรื่องอาหารที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนสนใจมากเลยทีเดียว รอติดตามกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ